จากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมา คงเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราทุกคนรู้ว่า เรามีพระมหากษัตริย์ที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน แม้พระองค์จะทรงประทับรักษาอยู่ในโรงพยาบาลแต่พระองค์ก็ยังทรงห่วงใยสถานการณ์น้ำท่วมในทุกพื้นที่และยังทรงงานตลอดเวลา และนี่ยิ่งเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่า ทำไมคนไทยทุกคนจึงรักในหลวง เพราะในหลวงคือพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก จากพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่เราได้เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต เราได้รับรู้ว่าพระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างไม่ทรงรู้จักเหน็ดเหนื่อย ตลอดการครองสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงไม่เพียงแต่จะช่วยบรรเทาทุกข์และสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับราษฎร แต่ยังทรงสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนมากมายได้เจริญรอยตามแบบอย่างที่ดีงามของพระองค์ ในปีที่ผ่านมาถือเป็นปีมหามงคลในวโรกาสที่พระองค์ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เราจึงได้ฟังเพลงที่ถูกแต่งขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากพระองค์ผ่านทางรายการวิทยุและโทรทัศน์หลายต่อหลายเพลงด้วยกัน และนี่คือบางส่วนจากบทเพลงเหล่านั้นค่ะ
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน ชาวสยาม ทุกบ้านทุกถิ่น ภูเขาทุกดอยทุกดง คูเหวทุ่งนาไพรพงทุกคืนคลองที่ทุกทน หากแผ่นดินนั้นเป็นไทยเสด็จไปถึงทุกชั้นชน ดังสายฝนโปรยปลายให้คลายทุกเข็น
ดังสายฝนโปรยปรายให้คลายทุกข์เข็ญ น้ำพระทัยกว้างใหญ่มหาศาลทรงงานไม่เคยว่างเว้น
พระราชทานความร่มเย็นด้วยแนวคิดอันยั่งยืน เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามทรงพระเจริญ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 ยิ่งยืนนา
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชา ถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล
เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ
ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง นี่คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่มีเพราะใคร ฉันจะไม่